วันปีใหม่ 2567 เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเราจะไหว้พระได้กี่วัดด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะรถสาธารณะหรือว่าเรือสาธารณะนะครับผมมาเริ่มต้นที่ สะพานผ่านฟ้านะครับ เดี๋ยวเราดูว่าจะไปวัดไหนกันก่อนนะครับ แรกนะครับ วัดราชนัดดานะครับ สงสัยจะได้เป็นดารานะเนี่ย อยู่ดีก็มีแมวมอง จากวัดราชนัดดาก็สามารถมองเห็นวัดสะเกษวัดภูเขาทองได้นะครับ เดี๋ยวน่าจะเป็นจุดหมายต่อไปครับเราจะไปหาอะไรทานแถวนั้นนะครับ มาต่อกันวัดที่สองนะครับ ติดๆกันนะครับผม วัดเทพธิดารามวรวิหารนะครับ
คิดว่าตัด เหนื่อยมากเลยเพราะว่า
เปิดพอดีนะครับ เรากลับมากันที่วัดแรกนะครับผมวัดราชนัดดา ขาดเสียไม่ได้นะครับถ้าเราเจอน้ำมนต์นะครับ ไปกันต่อวัดภูเขาทองครับ ครับวัดภูเขาทองคนเยอะมากเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะครับ บรรยากาศร่มเย็นนะครับ แม้ว่าวันนี้อากาศจะแอบร้อนนิดนึงนะครับ แต่ภายในวัดยังร่มเย็นอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ซึ่งนั่นก็เรียกว่า ยิ่งยาว ที่รุนแรง ที่พูดถึงเรื่องหิริ
เข้ามาในวิหารนะครับ วัดสะเกษครับ
เป็นธรรมะ ที่สำคัญประการหนึ่ง
ออกมาเอง ไปขึ้นภูเขาทองกันนะครับ
คิดว่าจะทำได้ เราจะทำสำเร็จ ก็เพราะมี
เดินขึ้นมานิดนึงนะครับ มีร้านกาแฟครับผม
ที่มีคำภาษิตว่า สุริเยนะ
ถึงแล้วนะครับด้านบน วัดภูเขาทอง วัดที่ 4 นะครับ
เสียงโดดเสียง
นามสกุลวันเดือนปีเกิดและอธิษฐาน เกิดความเป็น เราจะต้องทำ นะ มันก็ย่อมปรากฏไม่ว่าจะชาติใดชาติหนึ่ง ถ้าเราไม่ได้ทำความดีไปเลยแต่ถ้าเราทำความดีไว้
วัด ที่ 5 นะครับ วัดราชบพิตรนะครับ ความสวยงามของวัดนะครับ บรรยากาศร่มเย็นมากๆเลยนะครับผม ต่อไปวัดที่ 6 วัดพระเชตุพนนะครับ
วาตาชิชาชินเนี่ย
เราจงขอบคุณนะ อรุณ
คนเยอะมากๆเลยครับวันนี้ ขาดไม่ได้นะครับมาวัดนะครับ รับน้ำมนต์ซะหน่อย วัดต่อไปนะครับ เดินมาจากวัดพระเชตุพนประมาณ 800 เมตรนะครับ เป็นวัดที่ 7 เนาะ วัดพระแก้วนะครับ เยอะมากเลยนะครับเลยแล้วแต่งตัวไม่เรียบร้อยด้วย มองไกลๆยังสวยเลยนะครับพระบรมมหาราชวัง วัดพระแก้ว ทางนี้ครับเป็นศาลหลักเมืองนะครับคนก็เยอะเหมือนกันครับ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับ ไหว้พระในพระที่นั่งพุทไธสวรรค์เสร็จแล้วนะครับ ก็มาชมบรรยากาศด้านนอกกันนะครับ ต่อไปนะครับ วัดชนะสงครามนะครับ มุมก็จะแปลกๆนิดนึงครับพอดีเดินเข้าทางข้างหลังวัดครับ ไปไหว้พระกัน จุดแรกที่เราจะไหว้กันนะครับผม อยู่หน้าพระอุโบสถพอดีเลย มาทีไรต้องแวะทุกทีนะครับ ต้มยำกุ้งบางลำพูนะครับ เดี๋ยวเรา สั่งทานนี่แหละครับ วันนี้หิวมาก ใช้กุ้งแล้วก็ก่อนนะครับ
คิวที่เท่าไหร่คิวต่อไป ข้างหน้าเป็นคิวที่7อันนั้นธรรมดา2ถุง
กุ้งกระเทียมนะครับมีตรงนี้ มาแล้วนะครับ ต้มยำกุ้ง ดูไซส์ไม่เล็กเลย โอ้3ตัวนะครับ แล้วก็ยอดมะพร้าว
เอาไหมคะเอาไหมจะรันคิวแล้วนะ จะรันคิวแล้วนะจะเหลือน้อยลงนะจะเข้ามาใหม่นะ แป๊บเดียวนะพี่ขอรันคิวก่อนจะทำงานให้
เขาขอให้ป้าคนเดียวมานั่งทุกคนได้ไหมเดี๋ยวถามป้าก่อนป้า
กระไรหมูกรอบ
แล้ว มันเท่ากันหมดไหม
จ้าราคาเดียวหมด
เหรอ
คนเดียวสองคนป้าจ๋า
เอากุ้ง
วัดที่ 9 นะครับ วัดบวรนะครับ ไหว้พระข้างในกัน พระเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้ พระไพรีพินาศกันนะครับ ต่อคิวกันนิดนึงนะครับ